หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับทีมของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นในแดนหน้านั่นเอง ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลของทางเยอร์เกนคล็อปต้องพึ่งพาสามประสานแดนหน้าอย่างทางซาดิโอมาเน่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และโรแบร์โต เฟอร์เมโนมาอย่างยาวนานตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา แต่ใครจะคาดคิดกันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้มันมีคนหนึ่งที่ตัดสินใจอำลาสโมสรไปเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งก็คือทางมาเน่ที่เลือกย้ายออกจากทีมของเราไปอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยสนนราคา 35 ล้านปอนด์ ทีมของเราก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วด้วยการทุ่มเงินระดับค่าตัวสถิติสูงสุดตลอดกาลของสโมสร 85 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสแนวรุกทีมชาติอุรุกวัยมาจากทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้า แม้กระนั้นผลงานของเขาในเกมอุ่นเครื่อง 2 นัดที่ผ่านมากับการเดินทางมาทัวร์ที่เอเชียก็ยังไม่เปรียงปร้างมากนักจนมีแฟนบอลใจร้อนบางส่วนได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของนักเตะกันเสียแล้ว ล่าสุดทางอเล็กครูกนักข่าวคนดังของทาง Talk Sport ก็ได้จัดรายการร่วมกับทางแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ของทีมเราและเขาก็แสดงความเป็นห่วงเลยว่านูนเยสอาจจะไม่ได้เทพอย่างที่คิดกัน หากผมเป็นคุณผมก็คงรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับทางลิเวอร์พูลนะครูกล่าว นั่นเป็นเพราะว่าซาดิโอมาเน่ได้ย้ายออกไปแล้วและดาร์วิน นูนเยสก็เพิ่งจะทำผลงานสุดยอดขึ้นมาเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น นอกจากนี้เขาสามารถระเบิดฟอร์มเทพออกมาได้ในการแข่งขันลีกสูงสุดของประเทศโปรตุเกสเพียงแค่นั้นนะเมื่อ2ปีที่แล้วเขาก็ยังลงเล่นอยู่ในลีกรองของประเทศสเปนอยู่เลยผมก็แค่ไม่ซื้อไอเดียเรื่องการทุ่มเงินซื้อตัวนูนเยส ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องราวความห่วงใยในเชิงลบสำหรับเคสของทางดาร์วิน นูนเญซกันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะในเชิงบวกเกี่ยวกับดีลนี้กันบ้าง ทว่าคราวนี้เป็นความคิดเห็นของทางพอล โรบินสันอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษของทางท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ยังคงเชื่อมือทางเยอร์เกนคล็อปว่าจะสามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของนักเตะออกมาได้ คุณจะเห็นได้ตั้งแต่ต้นๆเลยว่าผู้จัดการทีมได้วางแผนการสำหรับเขาเอาไว้อย่างไรกันบ้างโรบินสันกล่าว เยอร์เกนคล็อปเป็นคนที่มีความสามารถในการอ่าน character ของนักเตะได้อย่างทะลุปรุโปร่งนะ เขาจะเห็นได้เลยในทันทีว่านักเตะคนนี้มีความสามารถในด้านไหนและพร้อมจะลงเล่นอย่างไรนั่นทำให้เขาสามารถตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมว่านักเตะคนไหนควรจะได้รับเวลาในการปรับตัวหรือนักเตะคนใดที่สามารถเข้ามาสู่ทีมได้ในทันทีมันก็เหมือนอย่างทางหลุยส์ ดีอาซและเวอร์กิลฟานไดที่เข้ามาสู่ทีมได้เลยนั่นคือสายตาที่เฉียบคมของผู้จัดการทีม ผมแทบจะนึกไม่ออกเลยว่ามันมีนักเตะคนไหนบ้างที่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงกลางฤดูกาลตอนเดือนมกราคมและสามารถสร้างความแตกต่างได้เหมือนกับฟานไดเราคิดกันไม่ออกเลยจริงๆ เช่นเดียวกันกับในรายของดีอาร์สพวกเขาทั้งสองคนเหมือนกับว่าลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมาแล้วนาน2หรือ3ฤดูกาลพวกเขากลมกลืนกับทีมเป็นอย่างมากและนั่นก็มาจากความสามารถของผู้จัดการทีม ไม่ว่าใครจะพูดหรือคิดอย่างไรก็แล้วแต่ทว่าสำหรับผมแล้วผมเชื่อมั่นว่าในช่วง2เกมแรกของในการแข่งขันฤดูกาลใหม่เราจะเห็นได้เลยว่าคล็อปมีแผนการให้กับนูนเยสเอาไว้อย่างไรกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์พิเศษของทางคอสตาส ซิมิคาสแบ็กซ้ายจอมบุกของทีมเราที่ได้ก้าวเข้ามาอยู่ในหัวใจของแฟนบอลได้อย่างรวดเร็ว เขาย้ายจากทางโอลิมเปียกอสมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2020 ได้สนนราคา 11.7 ล้านปอนด์และในปีแรกกับสโมสรนั้นเขาก็ยังอยู่ในช่วงปรับตัวและยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนัก นั่นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการแข่งขันในซีซั่นที่ผ่านมาเมื่อเขาได้ลงเล่นและโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นจนกลายมาเป็นแบ็กอัพชั้นดีที่สามารถทดแทนทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันได้อย่างไร้รอยต่อ หนึ่งในช็อตสำคัญของเขาคือการเป็นคนยิงลูกจุดโทษลูกสุดท้ายช่วยทีมเอาชนะทางสิงโตเงื่อมครามเชลซีพร้อมถลิงแชมป์ FA ครับมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ไปให้สัมภาษณ์กับทาง The Anfield Wrap สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะและซิมิคาร์ก็ได้ยกให้เหตุการณ์ดังกล่าวคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเขาเลย มันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะ ซิมิคาร์ดกล่าว ผมคิดว่านี่คือความทรงจำที่ดีที่สุดของผมแล้วสำหรับการลงเล่นฟุตบอล เพราะลูกจุดโทษลูกนั้นได้ช่วยให้ผมนำแชมป์มาสู่ทีมได้สำเร็จ สำหรับผมแล้วมันเป็นความรู้สึกที่แสนจะพิเศษและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะสามารถมีประสบการณ์แบบนั้นได้อีกในอนาคตข้างหน้า มันเป็นความรู้สึกที่หาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ตอนที่ผมวิ่งไปหาแฟนบอลของเรา ผมมองเห็นได้เลยว่าทุกคนต่างก็มีความสุขและมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าของพวกเขา ทุกคนต่างก็อยากได้แชมป์รายการนี้ และผมก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่สามารถนำมันกลับไปที่เมืองลิเวอร์พูลได้สำเร็จ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในตำแหน่งที่เราอยากจะได้ตัวไปเสริมทัพมากที่สุด ซึ่งก็คือมิดฟิลด์นั่นเอง ล่าสุดแม้กระทั่งฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมาชี้ชัดเลยว่านี่คือตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลควรจะเสริมนักเตะใหม่ แต่โอกาสที่เราจะได้เห็นแบบนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้คงจะมีไม่มากนัก ในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ค่อนข้างจะเงียบเชียบ หลังจากพวกเขาเร่งเสริมทัพ3รายรวดไปตั้งแต่ช่วงตอนต้นซัมเมอร์แล้ว โรมาโน่กล่าว มันก็เป็นไปอย่างที่ทุกคนได้คาดเดากันเอาไว้นั่นแหละ อย่างไรก็ตามหากมันขึ้นอยู่กับตัวของผม ผมก็คิดว่าผมจะเลือกกระโดดลงตลาดซื้อขายนะ เพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมอีกอย่างน้อย1คนด้วยกัน โดยส่วนตัวแล้วผมอยากเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ก่อนหน้านี้เยอร์เกนคล็อปอยากได้ตัวออเรลิยองชูอาเมนีตอนที่เขายังค้าแข้งอยู่กับทาง RS โมนาโก มันมีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมไปแล้วด้วยซ้ำแต่พวกเขาก็ต้องพลาดหวังในเรื่องดังกล่าวไปในท้ายที่สุด เพราะตัวของนักเตะเองอยากจะไปลงเล่นกับทางเรอัลมาดริดมากกว่า ผมคิดว่าการเสริมมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งเข้ามาจะสามารถช่วยลิเวอร์พูลได้ นักเตะอย่างมาเทอุส นูนเยสซึ่งเป็นแข้งมากพรสวรรค์จากทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนก็เป็นอีกดีลที่น่าสนใจ มันเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมเลย หากพวกเขาขยับคาบไทม์เขามาร่วมทีม แต่ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่คิดถึงเป้าหมายในระยะยาวอยู่เสมอ และผมก็มั่นใจว่าพวกเขาจะเลือกลงทุนกับมิดฟิลด์ในปี 2023 มากกว่า เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูประเด็นข่าวที่แพร่สะพัดออกมาเมื่อเช้านี้ กับความสนใจในตัวมาร์กแต็ง เตริเย่ศูนย์หน้าตัวเก่งของทางแลนส์กันบ้างดีกว่า ต้นตอของข่าวนี้มาจากทางเลอกิฟส์สื่อชื่อดังจากประเทศฝรั่งเศสที่ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายสโมสรจากพรีเมียร์ลีกที่กำลังให้ความสนใจอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้ไปเสริมทัพ สาเหตุหลักก็เป็นเพราะอนาคตที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงของทางโรแบร์โต ฟเมโนดาวยิงทีมชาติบราซิลเมื่อในตอนนี้เขาเหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์อีกไม่ถึงปีแล้ว ประกอบกับทางเตริเย่เองก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันซีซั่นที่ผ่านมามากดไปทั้งสิ้น 21 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ช่วยให้แลนคว้าอันดับที่ 4 ในการแข่งขันลีกเอิงและพร้อมตั๋วไปเล่นยูโรปาลีกมาครองได้ ขณะเดียวกันค่าตัวที่ทางแลนส์ได้ตั้งเอาไว้สำหรับนักเตะก็ถือว่าน่ารักน่ารุ้นทีเดียวเมื่อพวกเขาเรียกร้องที่ตัวเลขเพียงแค่ 40 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 36 ล้านปอนด์ด้วยกัน ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับข่าวนี้ออกมาเมื่อทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้เขียนบทวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้เอาไว้ที่ทำให้แฟนบอลอย่างเราๆน่าจะได้ลุ้นกัน ก่อนหน้านี้พวกเขาปฏิเสธมาโดยตลอดถึงโอกาสในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของสโมสรเพิ่มเติมในช่วงที่เหลือของซัมเมอร์นี้แต่กับข่าวของเตริเย่แล้วทางเอฟโคกลับไม่ได้พูดเอาไว้เช่นนั้น มาร์กแต็ง เตริเย่เพิ่งจะอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นนะบทวิเคราะห์ของทางเอ็กโคระบุ ทว่าเขาผ่านการลงสนามในเกมระดับอาชีพมาแล้วมากกว่า 200 นัดทำให้เขามีประสบการณ์มากพอตัว นั่นจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมลิเวอร์พูลหากพวกเขาตัดสินใจเดินหน้าเข้าทาบทามเขาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ